มานะครับมากินข้าวกับลุงกับน้องตองกันนะครับ แซ่บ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 ครับ มากินข้าวกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
กินข้าว กินข้าวนะครับ
เอฟยูค่ะมากินข้าวกับน้องตองนะคะ
ไข่ปลานี่กัน เราต้องปรุงไหม จำเจียว เจ้าที่พอเอสมันบอก
อืม อืม เป็นไงตัวที่หนูทำให้อ่ะ เมื่อคืนเนี่ย ไอติม ขนมปังไอติมอ่ะ อร่อย มันละลายอ่ะ
ละลายเนาะ
ก็เลยไม่ค่อยอร่อย
ข้าวแปรงฟันได้ แปรง ตัวด้วงกินเนี่ยแซ่บ
ลงเลย
มันหวาน
เอ้ยเพิ่ม มันจะแซ่บ อยากชิมเหมือนพ่อ อยากชิม อันนี้นะ
กินไหม
ทำไมด้วงกินแล้วมันหวาน อันไหนด้วงกินแล้วมันหวาน อันไหนด้วงกินแล้วมันหวาน แบบไหน มันเป็นแบบไหนที่ด้วงมันกิน
แล้วมันก็ไปหาเลือกกินได้ดงขมมันไม่กินได้ ดงขมมันโดงมีเฮาได้
นะ
แมงกว้างนะ แมงกว้างมันมาไปหาเจาะเจาะแล้วก็ไข่เสื้อดงมันไม่หวาน มันละบินไปแล้วก็มันก็ตอมเลย
อ้าวแสดงว่าเรากินแล้วไข่มันอ่ะ แล้วไข่มันล่ะ
ไข่มันก็มันเป็นโด้งมัน
เนี่ย เราตีโดงลืมนะ
เป็นคนที่ไปเอามันจะคือมันก็
ตื่นกระตา
ไง
มันก็ไง
แล้วมันก็หยอก ขนด้วยบ่
บัดนี้มันใหญ่แล้วก็ ไม่ได้เพื่อเอามันจะคือมันก็ มันก็ออกแล้วก็มันก็ ลงไปโดนอยู่ที่ดิน
อืม
ไปโดนที่ดินแล้วก็บัดนี้ก็มันจะ เป็นน้ำ เป็นน้ำก็เป็นเนื้อกว้างไป
เป็นเรื่องกว้าง
แล้วหน่อไม้ล่ะ
หน่อไม้มัน
โดนลงกินดิน
ก็กินหน่อไม้นะ
เอ็ดคุยแล้วก็เป็นนางแล้วเป็นแมงกว้าง
ไหนอะ
เป็นแมงกว้างมาจีน้ำไม้อีก
ไหนอะมันกิน
มาไข่จนน้ำไม้อีกเป็นโดงอีก ไข่มันไข่แมงกว้าง เอาเวลาจีโดงก็ได้หึงมันคือกระตา
แล้วอันนี้มันกินไหม
เออทำอาหาร
โดงสองโดง
แต่ก่อนโดงมันหลายอะ
มันกัดออกแล้วมันไม่เห็น
พ่ออันนี้ละมันกินไหม
เนี่ยใครต่อนะ อยู่ในตู้ฮะน่ะ
พ่ออันนี้ละมันกินไหม
มาเลย
ถ้ามันกินมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ไอ้ต่อ ไอ้ต่อแล้วมาเลย
ใครต้องมันนี้แหละลุงว่ามาเฮอ ลุงว่ามาเฮอ
มาเพื่อ
มานำป้าฝน มาหายายอะตอนแรก
กระปุก กระปุกมา
นะ
มาปุก
ปลา
มันเป็นปลา
ไอ้ฝน
เขา มีเป็นอายเขาเป็นน้อง เออนั่นมันคือ
ฮะ
เออนั่นมันคือเขาเป็นน้อง เนี่ยคุณมาเดียวใช่ไหม
อะไรหมดแล้ว
เห็นไหม หน่อไม้ กาบมันทั้งหลาย
อืม หรอ
นั่นน่ะเด้อ เอาเก็บเอาไว้ให้ หัวโค
ไม่ต้องเก็บ นาฬิกาปลุก
อ๋อนี่แล้วเป็นนาฬิกา
มีค่ะ นาฬิกามาเคาะประตู
แบบนั้นมันยังรู้นาฬิกาปลุกผู้เธอไม่เห็นรู้
เป็นตายานค่ะ
บ้างเหรอ
ยานแบบว่าเออตื่นมาแล้วไม่หูนะนาฬิกาเข้า
เอาละตรงก็ดูมัน โง่นะเรา
มันไม่ดิ้งหรอก
ละแกงแหละต้มมันเปื่อยก่อน
เออจ้าง
ไม่แกง
ยัง
ขนาดมันจะเอา มาเป็นห้องเขาบอก
หาปืนมาดังหาปืนหลายๆมา
ฮะ
มันเป็นห้อง
ทำ ไม้หาก็เป็นมูลเป็นพอง ทำมาต้มน้ำไม้
มาเป็นห้องปวด
ว่าเก่งก็ได้ก็เราก็กินได้ ยามก็ได้ แห้งจิตน้ำอ่อน ยามเป็นตุ่มเป็นตุ่ม โหเท่า
จะอุ้ยบอลไหม
ไม่
โหเท่าแล้วนะ
ถ้าพ่อจะกินพ่อก็ไปเอา อิ่มแล้ว
ว่าไปหา ส้มโห คืนเดียวก็เป็ดแล้วบอกว่าไอ้ส้มโห มีแต่โฉกคืนสามคืนไม่ชอบ
ฮัลโหล
ส้มโหนะมันแตกไหล สองคืนสามคืนก็จะเป็นตู้เย็นเป็นไม่ส้ม
ก็
อันนี้มันลืมว่าห้ามตู้เย็น
เงินหมดแล้ว
ฮะ
เปิดอะไรอยู่ในตู้
เอาไปวัด
เราไปกุญแจเลย
เอาไปวัด
เปิดเอามาไว้อยู่
ห้าห่อวัด จะฝึกสิห่อหนึ่งเจ็ด เอาไปปีหันแหละ เจ็ดบอกเลย
มันจะได้ติดอันนี้ติดอันนั้นนะ
บอก ไปปีเพิ่งกับแม่ไปชมปีเพิ่งนะ
จะต้มหน่อไม้บ่
ฮะ
จะต้มหน่อไม้เหรอ
ไม่ได้ต้มหน่อไม้
<laughs> ทำอะไรล่ะ
ต้มน้ำ
เออ
ต้มน้ำ
โอ้ยอย่าดังไฟอยู่พู เอา พยายาม เดี๋ยวมันก็ลุกแหละฮานา
ฮะ
เดี๋ยวมันก็ลุกแหละเลย พัดเลยพัดเลย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
หรือเปล่า
ฮะ
หรือเปล่า
จริง เอาพัดเบิ่งหนู เฮ้ยถ้าพูดมันก็เริ่มควันแล้ว ถ้ามันควันขึ้นน่ะมันจะลุกแล้ว ดังไฟต้องมีควันนะ วี่เป็นช่วงแม่นยังมีเหมย
ฮะ
พัดวี่แบบนั้นมันก็เหมยแหละ
พัดแบบนี้ พัดแบบนี้เหรอ
มาพัดทางพี่ มาพัดทางข้างล่างเอาตั้งยับอ๋อ เอาตั้งยับเข้ามาแล้วมันเอาตั้งยับออกมา แล้วก็วี่ทั้งนั้น วี่ทั้งนั้นในมัน วี่ทั้งเตอมันนั่นแหละ วี่ทั้งเตอมันนะ พัดไปแบบนี้ พัดแบบนี้
พัดแบบน้อย
นี่ เอาทั้งเตอมันนะ
ตั้งเตอร์นี่หรอ
เออ มีแม่นแนวนั้นเบิ่งพอละเอียดเธอเบิ่ง
ตั้งเตอร์
เบิ่งพอละเอียดเธอเบิ่ง โอ้ย
ตอนแรกนึกว่ามันมอดไปแล้ว
ได้เดี๋ยวเอาเนาะ เออแนวนี้
แนวไหน อ๋อ
มันก็ยังละ
ทำไมได้พัดด้านล่างแบบนั้น
เอ้าเห็นห้าพัด
เฮ้ยติดแล้วพ่อ
เห็นห้าพัดอันข้างบนมันก็ ไฟมันมีสูง
ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว
มันก็เอาไม่
เร็วมาก
ขึ้นเป๊ะเลย
อืม
มันจะขึ้นแห้งมันมีเอาเสื้อนี่ตัวแห้ง เออ
กำลังจะติด ติดแล้วติดแล้ว
แล้วก็เอาตัวนี้คือนี้
ทำไมต้องเอาตรงนี้เข้า
อ๋อตัวนี้คือมันก็มีไหม
เหรอ
อืม มันไฟ
เดี๋ยวหนูไปเอาหม้อก่อนนะ แล้วพ่อ ไอตัวสีส้มหมดหรือยัง
มีส้มมาแล้ว มัน โอ้ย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  มันขึ้นเป๊ะเลย กินข้าวอิ่มแล้วก็อยากน้ำร้อนนะอ๋อ กินข้าวเพิ่งอิ่มเนี่ย อยากไปกินน้ำร้อน
ติดหรือยังติดหรือยัง
เปียกแล้ว
ไม้เปียก ไหนอะพ่ออันนั้น สีส้มเหรอไม่มีเหรอ
หมดแล้ว
พ่อกินหมดแล้วเหรอ มาเดี๋ยวหนูช่วยพัด
เห็นจนหลัง
เดี๋ยวหนูพัดโอ้
มันก็เยอะลูกยุบเนี่ย
มันลุกแล้ว
เอา
ลูกอยากขึ้นเลย
โอ้ยไปดัง แก๊สผมได้ ดำมันละหมอ กินข้าวอิ่มแล้วก็อยากน้ำร้อนนะ เสีย อึ๊บ ดังไฟอยู่นะครับ